สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับผมออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับผมใครที่กำลังหารถผ่อนถูกๆอยู่และสำคัญที่สุดเลยประหยัดค่าเชื้อเพลิง เพราะว่าเจ้าคันนี้ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ถังโดนัทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เป็น ห้า ประตูด้วยนะน่ารักทรงนิยมเขาว่ากันว่านะครับผมขับสนุกกว่ารุ่นใหม่อีกนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Yaris รุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า อี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเลขไมล์ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับผมลองคำนวณดูแล้วนะรถ สิบเอ็ด ปีนะครับ สองแสน ก็ปีละไม่ถึงหมื่นเองนะครับผมส่วนราคานะใช้คำว่าสบายกระเป๋ามากๆเพราะว่าผมขายเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้สภาพสวยแค่ไหนผมใบ้ให้เลยดีกว่าว่าน็อต ไม่ขยับของจริงนะครับผมตามผมมาดูครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
เรามาเริ่มดูรถคันนี้เลยนะครับผมรูปทรงของโฉมเนี้ยจะดูน่ารักมากนะเอาจริงมันยังดูไม่เก่าเลยนะครับเอาจริงมันดูน่ารักกว่าตัวใหม่เพราะว่าตัวใหม่มันจะดูสปอร์ตกว่าด้วยซ้ำนะครับผมไฟหน้าจะเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับผมและด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะมาครับเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันสังเกตนะครับผมจะสตาร์ทรถไว้ตลอดเวลานะครับอันนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นการทำงานนะครับที่สมบูรณ์นะครับผมของเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าแรงม้าเยอะกว่ารุ่นใหม่อีกนะเพราะรุ่นใหม่มันแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับเครื่องยนต์แห้งๆสมบูรณ์ไม่มีการรั่วซึมใดๆนะครับผม โอเคมาดูกันนี่น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขนะเดิมจัดเลยนะครับ อ่าดูกันต่อนี่เลเบลน้ำยาแอร์อยู่ครบปั๊มโตโยต้าด้านหน้านะครับผมคมๆถ้ามันเคยโดนชนอ่ะมันต้องไม่คมแล้วนะซิลิโคนเดิมๆสติกเกอร์การกระแทกอยู่ครบดูเลยเดิมๆน็อตไม่เคยแกะ แผงข้าง นี่นะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับแผงข้างนะครับอ่ามาดูต้องย้อนกลับมาดูทางนี้นะครับคานด้านหน้าต้องดูอย่างนี้นะย้อนกลับเข้ามานะครับ เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับเม็ดอาร์คมๆเห็นไหมครับไล่มาเห็นไหม อาร์คมๆทุกจุดนะไม่มีการบิดเบี้ยวเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะน็อตแผงข้างเห็นไหมครับเดิมๆไม่เคยถูกแกะคันไขนะครับถัดมานะครับมาดูกันต่อที่ล้อนะครับผม ล้อคันนี้เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนมาให้แล้วไปใส่ลาย อาร์ อี สามสิบ มาให้นะขอบสิบห้านะซีรีส์ยางจะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า นะครับผมแล้วก็เนี่ยสภาพล้อเนี่ยไม่เคยเบียดไม่เคยอะไรนะยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมยางใหม่ๆซื้อไปใช้ต่อยาวๆคาลิเปอร์เบมโบก็ใส่มาเพื่อความสวยงามเข้ากับตัวล้อนะครับถัดมานะครับกระจกมองข้างคันนี้นะครับผม จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมโอเคถัดมานะครับด้ามจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมผมขออนุญาตนะ เปิดออกมาเลยดีกว่า แผงข้างประตูนะครับตรงนี้เป็นหนังนะครับหนังหุ้มนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับผมกระจกออโต้นะครับผมฝั่งคนขับนะครับผมมี central lock มาแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมนะครับติดฟิล์มลามิน่ามาให้นะสภาพดีๆสวยๆเลยนะครับผมโอเคเข้ามาดูกันต่อนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับสวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผม สังเกตนะผมสตาร์ทเครื่องไว้ตลอดนะไม่มีการสั่นเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับมาตรวัดแก๊สนะครับ ที่ปรับกระจกมองข้างถัดมาดูสภาพเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสภาพเนี่ยสวยงามสมบูรณ์มากๆนะครับผมไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำ ไม่มีร่องรอยใดๆเลยดีกว่าซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการทำมาใหม่นะ นะแต่สภาพสวยเลยนะครับผมโอเคนะครับผมถัดมาดูต่อที่โครงสร้างนะครับ นี่เลยดูนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังนะครับ โครงสร้างเดิมจัดๆเลยผมบอกเลยนะครับ โอเคนะถัดมาดูกันต่อเลยครับแล้วก็อย่าลืมนะเวลาซื้อรถนะครับผมผมแนะนำดูกระจกด้วยต้องมีนี่เห็นไหมโลโก้โตโยต้าอะไรอย่างงี้นะครับ บ่งบอกว่าเป็นรถเดิมนะครับผมอ่ะเปิดประตูบานหลัง แผงข้างสวยงามมากๆนะครับวัสดุเป็นหนังเป็นหนังเป็นพลาสติกนะครับโอเคดูเบาะด้านหลังนะครับผม สภาพสวยมากๆนะครับผม โอเคนะไม่มีตำหนิเลยโอเคดูที่โครงสร้างนะครับ นี่นะครับดูนี่เดิมแค่ไหนดูนะเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็นี่เวลาที่ robot มันคีบไว้สีจะไม่โดนบริเวณที่คีบนะครับยังเดิมอยู่เลยไล่ขึ้นมานะครับคมทุกจุดนะคันนี้โครงสร้างเดิมจริงๆนะครับผมเห็นไหม เดิมจัดๆเลยนะคันนี้นะหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ โอเคครับ ตามมาดูกันต่อทางด้านท้ายรถนะครับผม ทางด้านท้ายรถของยาริสโฉมนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับผม ไฟท้ายก็มีขนาดใหญ่ดีนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะครับ มีนี่นะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผม ได้ความสปอร์ตนะ น่ารักมาอีก แล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมมีการติดตั้งกล้องมองหลังให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กล้องอันนี้ดีด้วยนะ ผมบอกเลยนะครับ อาถัดมาผมเปิดฝาท้ายให้ดูครับ ห้าประตูนะครับผม ราคา สองแสนกว่าบาทคุ้มสุดๆนะ มีที่บังสัมภาระท้ายมาให้นะครับ นี่นะครับ อืม ก็เวลาวางของคนจะได้ไม่เห็นนะว่าเราวางอะไรอยู่ทางด้านท้ายรถนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ดูสภาพผมเห็นไหม สวยจริง เนี่ยนะครับ สภาพที่แท้จริงของรถคันนี้นะครับ เปิดขึ้นมาอีกครับ นี่นะครับ ถังโดนัทนะครับผม แข็งแรงทนทานมากๆนะครับผม เห็นไหมครับ อุปกรณ์แม่แรงยังอยู่นะ แต่ว่าไม่มีล้ออะไรเท่านั้นเองนะครับแม่อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ประแจนะครับ อ่าแล้วดูความเดิมนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผมอ่าฝั่งซ้ายด้วยมานะครับผมโอเคนะ ด้านล่างมาดูกันเลยนะครับผมเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเคยโดนชนมายังไงตรงนี้ต้องไม่รอดนะครับ ดู สวยๆนะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับผมโอเคนะ ไปไปดูกันต่อนะครับ ประตูบานหลังนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สวยงามอ่ะเข้าไปดูเบาะ เบาะสวยมากนะครับ อ่าแล้วก็ต่อด้วยโครงสร้างนะครับอ่าดูตั้งแต่ด้านล่างนะครับ เช่นเดียวกันฝั่งนี้เดิมจากโรงงานนะครับผมอ่าไล่ขึ้นมาเม็ดอาร์คสวยๆคมๆนะครับผมคันนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับอ่าถัดมาไปที่ประตูบานสุดท้ายกันเลยนะครับผม อ่าอย่าลืมนะว่าซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคา ใครที่มีเพื่อนที่มีความรู้ด้านรถยนต์นะ คุณแชร์คลิปผมไปให้เขาเลยนะครับ ให้เขาช่วยดูนะ ให้เขาบอกคุณว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะครับ โอเค ถัดมาต่อนะครับ ประตูบานหน้า ไม่มีตำหนิใดๆเลยสวยงามอ่ะดูคอนโซลนะ คอนโซลเนี่ยสภาพสวยๆ ลื่นๆ ไม่มีการเยิ้มใดๆเลยนะครับผมแอร์แบ็กไม่เคยระเบิดออกนะ เพราะถ้ามันระเบิดนะ มันต้องมีรอยฉีกอะไรอย่างงี้นะครับผมคันนี้เดิมๆ ถัดมาสภาพเบาะด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารก็สวยงามเช่นกันนะครับผม สวยคันนี้สวยนะครับ มา ดูนี่กันต่อเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ นะครับผมและแวะดูนี่สติกเกอร์โมเดลตัวถังรถเลเบลมอกอยู่ครบไล่ขึ้นมานะครับ เดิมจัดเลยนะครับผม เดิมจัดๆ สวยๆ นะคันนี้สภาพสวยสุดๆฮู้ ตอนแรกก่อนผมจะรีวิวรถคันนี้ผมรู้สึกว่า ต้องมีแกะมั่งแหละต้องมีแกะฝากระโปรงทำสีแกะฝาท้ายทำสีมั่งแหละ ผิดคาดไม่แกะเลยทั้งคันนะเดิมทั้งคันสวยจริงๆนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารนะครับมาดูกันว่าเจ้ายาริสโฉมนี้เนี่ยห้องโดยสารกว้างขวางแค่ไหนและภายในรถมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าสภาพภายในตัวรถสวยงามมากๆเบาะสภาพสวยมากๆไม่มีตำหนิใดๆนะครับผมและมาดู headroom กัน ยาริสโฉมนี้ headroom เหลือกำปั้นนะครับผมผมบอกเลยพวก เอส ยู วี หรือรถใหญ่ๆอ่ะ อาจจะต้องยอมเขานะโฉมนี้ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆนะครับผมสภาพคอนโซลนะครับมาดูกันสภาพคอนโซลนะครับลื่นๆนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆนะครับผมแล้วก็ดูนี่มีเก๊ะบนนะครับผมแล้วก็มีเก๊ะล่างนะ อ่าอันนี้รีโมทวิทยุอยู่ครบนะครับของ Pioneer นะครับผมโอเคถัดมานะครับผมพวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยดูนะครับนี่นะครับผมส่องให้ดูเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะสภาพสวยงามสมบูรณ์มากๆนะครับพวงมาลัยเขานะครับผม โอเคถัดมานะครับหน้าจอตรงกลางของ Pioneer นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม เจ้าของเดิมมีการติดตั้งมาเดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลัง นี่นะครับ กล้องมองหลังภาพสวยชัดเจนมากๆนะครับผมอ่าแล้วก็ยาริสโฉมเนี้ยจอมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ เนี่ยนะครับ มาตรวัดจะอยู่ตรงกลางนะครับมันก็คล้ายๆกับ Vios เนาะ ที่มันจะอยู่ตรงกลางนะครับอ่ามาดูกันแอร์นะครับผมปรับระดับได้สี่ระดับ เย็นมากๆนะครับผมเนี่ยโห เนี่ยปรับทิศทางลมได้ปรับน้ำยาแอร์ได้มีไล่ฟ้าด้วยนะครับด้านล่างมีช่องเสียบ ดี ซี outlet มาให้นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของเนาะอยู่ด้วยนะครับตรงกลางมีช่องเสียบออกนะครับผมนี่นะครับที่เสียบออกนะครับผมแต่ไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมีเกียร์ low ด้วยนะครับผม แล้วเกียร์เป็นสเต็ปขั้นบันไดสไตล์โตโยต้านะเวลาเข้าเกียร์แบบที่เขาบอกว่าเฮ้ยเวลาเข้าเกียร์ไม่ต้องมองก็รู้แล้วว่าเราอยู่ที่เกียร์ไหนนะครับผมนี่แหละครับถูกต้องนะครับผมและสังเกตพวงมาลัยนะครับผม นะเร่งเครื่องให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อ นี่นะครับ ก็คือพวงมาลัยไม่สั่นเลยเห็นไหมคันนี้สมบูรณ์นะครับ ไปตั้งวาล์วตั้งอะไรเสร็จสรรพหมดแล้วพร้อมใช้เอาไปขับอย่างเดียวเติมแก๊สวิ่งได้เลยนะครับผม โอเคนะ ถัดมานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งด้านหลังให้ดูอยากรู้ว่าข้างหน้ากว้างมากเลยนะครับข้างหลังกว้างด้วยไหมนะครับผมตามผมเลยครับ เอาดิ กว้างมาก headroom เหลือสี่นิ้วเหลือๆเลยกว้างมากๆเบาะแถวหลังสามารถปรับพับได้นะครับผมเป็นแบบพับหมดเลยนะไม่ใช่แบบเลือกพับได้นะครับผมก็ถ้าอยากเก็บของแนวยาวพ่อค้าแม่ค้าเอาไปเนี่ยคุ้มนะครับผมแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยงามมากๆนะครับผม สวยจริงๆมี safety belt มาให้นะครับผมทั้งหมดสามตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นนั่งโดยสารไม่ผิดกฎหมายนะครับผมด้านหลังเบาะตรงนี้นะครับผม จะมีนี่นะครับ ผมเรียกว่าที่แขวนลูกชิ้นนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้รองรับน้ำหนักได้สูงถึง สี่ กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับผม มาครับ ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันนะครับผมมาดู feeling การขับของเจ้า Toyota Yaris กันว่าเขาเนี่ยขับดีหรือไม่เครื่องยนต์สมบูรณ์หรือไม่ช่วงล่างสมบูรณ์หรือไม่ตามผมมาครับ มาครับไปทดลองขับกันนะครับผมเกียร์ออโต้ขับง่ายครับ เนี่ยที่เขาบอกว่า Toyota ไม่ต้องมองเกียร์ก็ขับได้เนี่ยของจริงนะครับผม เขาทำเป็นเหมือน step ขั้นบันไดมาให้นะ มาไปลองเลย คือยาริสโฉมเนี้ยผมประทับใจอย่างหนึ่งนะครับผมพื้นที่ห้องโดยสารมันกว้างขวางมากๆนะครับผม แล้วก็เนี่ย ผมจะเร่งแบบรอบต่ำนะ คุณจะได้เห็นว่าอาการเครื่องยนต์นะ ไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดนะครับผมคันนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวโฉมเดียวกัน เห็นไหมเรามีเพื่อนอยู่บนท้องถนนตั้งเยอะเนาะ ไปครับ ขึ้นลูกระนาด โอเคนะ ไม่มีเสียงเลยนะครับผม อัตราเร่งก็ถ้าพูดตรงๆนะ เร่งสนุกกว่าโฉมใหม่นะ เพราะว่าโฉมใหม่มันเครื่องยนต์แค่ หนึ่งจุดสอง เองนะครับ อันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูดูมั่งดีกว่าเนาะ ให้ห่างๆก่อน เอาแค่ช่วงสั้นๆพอนะ ก็ถือว่าเร่งออกมาได้แบบ ก็โอเคก็ถือว่าเร่งขึ้นนะครับผม เข้าโค้งหน่อย มือเดียวเนาะ คันนี้คุณผู้หญิงขับสบายนะ พวงมาลัยไม่หนักนะครับผม ขับง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตนะ ใช้คำว่าในยุคนั้นนะ โตโยต้าเขาแก้เกมนะครับผม ผลิตเจ้านี่ขึ้นมา มาแบบเรียกยอดขายกลับมาเป็นเจ้าตลาดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผม เนี่ยพวงมาลัยเลี้ยวง่ายมากๆนะครับ ฟิล์มหน้ารถใสๆเลยนะครับผม เฟี้ยวเลย แต่ก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีจริงๆอ่ะดูจากสภาพภายในรถนะครับผม สวยมากๆนะ ปีหนึ่งศูนย์จดปีหนึ่งหนึ่งนะครับผม สภาพไปสวยเลยใครหาอยู่ผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมลงไปสรุปโปรโมชั่นให้ฟังท้ายคลิปครับ ตามผมมาเลยครับ สภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ขอย้ำอีกทีครับ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Yaris รุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า อี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร กับราคาเป็นแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ สบายกระเป๋ามากๆนะ แล้วซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับผม เรามีการรับประกันให้สูงสุดถึง สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลครับ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นดีๆเบื้องต้นนะครับผม ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษครับ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับผม เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมครับ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม.